สวัสดีค่ะ พบกับวิชาทัศนศิลป์ คุณครูปิยรัตน์ ผลเจริญ วันนี้เรามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ศิลป์ ยุคก่อนประวัติศาสตร์กันนะคะ ศิลปะในยุคนี้นะคะ ก็จะถูกแบ่งออกเป็น สาม ยุค ก็คือยุคหินเก่า ยุคหินกลาง แล้วก็ยุคหินใหม่นะคะ ยุคหินมีเรื่องราวการใช้ชีวิตของมนุษย์ ซึ่งเป็นไปตามธรรมชาติ มนุษย์ก็จะอาศัยอยู่ตามหุบเขาหุบเหว ถ้ำโขดหิน ริมหน้าผา ดำรงชีวิตตามเงื่อนไขของธรรมชาติ ฉะนั้นงานศิลปะก็ถูกสร้างขึ้นจากการดำรงชีวิตเสียส่วนใหญ่ เขาสันนิษฐานว่ามนุษย์ในยุคนี้มีจุดมุ่งหมายในการสร้างศิลปะ ก็คือต้องการถ่ายทอดเรื่องราวการใช้ชีวิตในแต่ละวันให้กับ สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้รับทราบรับรู้นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นการถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกของคนในยุคนี้ เขาสันนิษฐานว่ามนุษย์ในยุคนี้นะคะ มีอารมณ์และความรู้สึกคล้ายๆกับเด็ก ในยุคนี้มีอารมณ์คล้ายๆกับเด็กแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ในการดำรงชีวิตของชนเผ่าต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้นรวมทั้งมีการดำรงชีวิตภายใต้ความเชื่อความเคารพในสิ่งต่างๆอีกด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าในแต่ละยุคแต่ละสมัยมีผลงานศิลปะอย่างไรกันบ้าง มาดูในยุคแรกนะคะ ก็คือยุคหินเก่า ซึ่งยุคหินเก่ามีงานจิตรกรรมฝาผนังถ้ำที่ปรากฏอยู่ในถ้ำต่างๆ ซึ่งมีชื่อเสียงนะคะ เป็นอย่างมาก อันดับแรกที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกเลยนะคะ ก็คือถ้ำอันตามิลาอยู่ในประเทศสเปน มีภาพที่เป็นภาพวาดจิตรกรรมนะคะ ได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของมนุษย์ ทั้งในด้านกรรมวิธีในการวาดในการแสดงออกภายในถ้ำนะคะ ก็มีความลึกประมาณ สามร้อย หลา ก็จะมีปากถ้ำ สามสิบ หลายาวเข้าไปจนถึงในถ้ำนะคะ ก็จะมีภาพวาดต่างๆ เยอะแยะมากมาย ภายในถ้ำมีความมืดแล้วก็เงียบ มนุษย์ในยุคนี้นะคะ เขาเข้าไปในถ้ำทำอะไรนะคะ แล้วก็วาดภาพไว้เยอะแยะ มีการสงสัยเยอะแยะมากมาย มีการสันนิษฐานนะคะว่าคนเหล่านั้นอาจจะเข้าไปทำพิธีกรรมต่างๆ อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจก่อนที่จะไปล่าสัตว์ นี่ก็คือถ้ำ อันตามิลานะคะ ให้นักเรียนดูภาพนะคะ ลักษณะของถ้ำก็จะมีภาพวาดไม่ว่าจะเป็นสัตว์ต่างๆนะคะ เยอะแยะมากเลยใช่ไหมคะ มีกวางเรนเดียร์ ม้า วัวไบซันนะคะ มีท่าทางลีลาการเคลื่อนไหวแตกต่างกันออกไปนะคะ ต่อมาก็คือถ้ำลาสโคนะคะ อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส ในถ้ำก็พบการวาดภาพเป็นกวางวัว แล้วก็กระทิง ภายในบริเวณของถ้ำก็พบภาพของคน เป็นเชิงสัญลักษณ์แล้วก็นามธรรม รวมๆแล้วก็ประมาณ สองพัน ภาพ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพเขียนสี บางส่วนก็กัดเซาะโดยการกัดเซาะหิน ภาพต่างๆภายในถ้ำก็จะมีบริเวณหนึ่งนะคะที่น่าสนใจ The Great Hall of the Blue นั่นเองนะคะ ในในในถ้ำแห่งนี้นะคะ ภาพนี้ก็จะเป็นการเขียนภาพ โดยการวาดภาพฝูงของสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นวัวม้ากวาง รวมๆแล้วก็กว่า สามสิบ ตัวเลยนะคะ มีภาพสัตว์ที่โดดเด่นก็คือภาพวัวป่า วัวก็จะมีขนาดใหญ่ยาวพอดีกันเลยนะคะกับ ของจริง ส่วนใหญ่ในถ้ำนี้นะคะ ก็จะสร้างสรรค์โดยการใช้ภาพพิมพ์ก็คือใช้มือจุ่มสีนะคะ แล้วก็พิมพ์ลงไปแปะที่ผนัง แล้วก็มีวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการพ่นโดยการใช้หลอดกรวงทำมาจากท่อนของกระดูกสัตว์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็มีวิธีการเหมือนปัจจุบันนั่นเองนะคะ มนุษย์ในสมัยนี้ก็จะใช้ไม้นะคะ มาทุบให้ละเอียด แล้วก็สร้างเป็นพู่กันใช้สีฝุ่นนะคะ โดยสีเหล่านั้นเนี่ยจะเก็บเอาไว้ในเขาของสัตว์ เมื่อต้องการใช้ก็จะนำออกมาผสมด้วยไขมันของสัตว์ หรือว่ายางไม้นำไปใช้เขียนบนผนังถ้ำนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คุณครูคิดว่าในยุคหินเก่านักเรียนน่าจะเข้าใจการเป็นอยู่ของมนุษย์ในยุคนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะไปดูในยุคหินกลางกันนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูยุคหินกลาง คุณครูคิดว่าในสัปดาห์นี้ให้นักเรียนลองตั้งคำถามแล้วก็ลองจินตนาการดูนะคะว่าทำไมมนุษย์ในแต่ละยุคเนี่ยถึงต้องแตกต่างกัน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ